ถามว่าน้องชอบมวยตั้งแต่เมื่อไหร่ก็น่าจะตั้งแต่เพิ่งหัดเดินเลยละกันค่ะพอคลอดน้องมาแล้วก็เอาลูกเลี้ยงอยู่ในค่ายมวยนั้นอย่างเงี้ยค่ะจนที่สุดเขาก็ฉายแววออกมาเองค่ะยืนดูมวยไปก็ทำท่ามวยไปก็เลยคุยกับพ่อเขาว่าอยากให้ลูกชกมวยไหมพี่พ่อเขาก็บอกว่าไม่
ที่ไม่อยากให้ลูกต่อยมวยเพราะว่าตอนเราเองต่อยมามันลำบากก็เลยไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนตัวเองครับ แต่เราเห็นแล้วเราทนไม่ไหวเขารักจริงๆเขาชอบจริงๆเราเรามองหน้าเขาแล้วแววตาเขาที่เขาส่งออกมาคือเขาต้องการที่จะแบบ จะต่อยมวย
ถ้าไม่ได้พาเขาเข้ามาค่ายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแม่ครับแม่ครับพาหนูเข้าไปซ้อมหน่อยครับ
บอกแม่ว่า แม่พาหนูไปค่ายมวยหน่อยหนูรักแม่แม่ต้องไปกับหนูนะ
วันไหนถ้าไม่ได้เข้ามาค่ายมวยคืองอแง ตอนแรกอยู่จังหวัดอยุธยาค่ะเป็นบ้านของแม่เองค่ะแล้วก็ย้ายเข้ามาในกรุงเทพเพราะลูกเลยค่ะเพราะลูกลูกอยากเป็นนักมวยอยากเป็นยอดมวยก็ตั้งใจ ปั้นเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะสานฝันของเขาให้เป็นจริงค่ะ
ที่เราต้องทำคือทำให้ดีที่สุดทำให้ดีกว่าที่เราเคยผ่านมา ผมเห็นความตั้งใจความมุ่งมั่นของเขาจริง
อยากมีแชมป์เยอะๆเป็นยอดมวยนะ
ไฟแรกที่ผมให้ลูกไปต่อยคือให้เขาไปต่อยเพื่อจะให้เขาให้เขาเลิกครับแต่เขากลับมากลับกลายเป็นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
ไฟแรกก็ผมก็จำได้บางนิดนึงครับยกแรกก็ใส่ว่ายน้ำใส่กันเลยว่ายน้ำมันก็เสมอครับเสมอ
เขาลงมาเขา ไปกราบแม่เขาบอกว่าแม่ครับผมผมไม่สามารถเอาเอาชัยชนะมาให้แม่ได้แต่หนูได้แค่เสมอ แต่ในความรู้สึกของพ่อกับแม่คือแบบ คือหนูทำแค่นี้คือสุดยอดแล้ว
ปัจจุบันน้องชกมาทั้งหมด สิบสอง ไฟท์นะคะ ก็เป็นห่วงเขาทุกอย่าง แต่ก็อยู่ในความดูแลของพ่อของแม่ค่ะ เรามองมวยให้มันเป็นกีฬาอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ปกครองหลายครั้งจะเกิดความรู้สึกสับสนในตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เราไม่อยากให้ลูกทำแต่เมื่อเรารู้สึกว่าลูกไปได้เรื่อยๆจริงๆมันเป็นความสามารถหรือความสนใจของเขาจริงๆเนี่ยมันก็ฝืนไม่ได้แล้วสิ่งที่ผู้ปกครองต้องทำคือจัดการกับใจตัวเองนะคะว่าถ้าลูกมาทางนี้ซึ่งมันไม่ใช่ทางที่เรารู้สึกว่าอยากให้ทำเราต้องให้ลูกเติบโตตามทางของเขาแล้วค่ะเพราะอันนี้คือชีวิตของลูก แล้วในการที่เราจะฝึกฝนจนชำนาญในอาชีพมวยได้เนี่ยมันมีความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจตลอดทาง ฝึกฝนแต่ถ้าล้มเหลวอยู่นั่งข้างๆเขาถ้าเขาจะร้องไห้ให้เขาร้องไห้เต็มที่เลยค่ะเมื่อเขาสงบแล้วแล้วเราค่อยมาฮึดสู้กันใหม่ว่าเราจะแก้เกมนี้ยังไง
ครั้งแรกที่น้องได้ไปรายการ ซูเปอร์เท็น นะคะ พ่อกับแม่ก็มีความรู้สึกภูมิใจค่ะ คือดีใจมากจนนอนไม่หลับเลยค่ะ คุยกับลูกว่าอ่าหนูมีโอกาสจะได้โชว์ความสามารถของหนูแล้วนะลูกนะ หนูมีความสามารถตรงไหน หนูอยากพูดอะไร หนูสามารถแสดงออกให้เต็มที่เลย
วิ่งลากยางครับเตะขวดน้ำให้แตกครับ
สำหรับ ลูกคนนี้ครับ ภูมิใจครับ ภูมิใจมากแล้วผมก็อยากจะผลักดันให้เขาให้เขาถึงจุดจุดจุดที่เหนือกว่าพ่อให้ประสบความสำเร็จ
ถึงวันนั้นถ้าน้องไม่ได้เป็นนักมวยนะคะ ไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าลูกก็คือลูกค่ะ เขาเลือกไปทางที่เขาชอบอะค่ะ ประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่ง พ่อกับแม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ
เจ้าเอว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 มาเอวเอวอึจึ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 